We got history. Got me feeling the nostalgia when you look at me. Thinking about what coulda happened or what could.
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวบุษกรแก้วยาค่ะ เป็นนิสิตสัตวศาสตร์ชั้นปีที่ สี่ ค่ะ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสกลนครนะคะ วันนี้นะคะ ดิฉันจะมาพูดถึงเรื่องการรีดน้ำเชื้อพ่อสุกรค่ะ
การรีดน้ำเชื้อพ่อสุกรนะคะ เรารีดน้ำเชื้อเพื่อทำน้ำเชื้อสดใช้ในการผสมเทียม และจำหน่ายให้แก่เกษตรกรค่ะ
ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเตรียมอุปกรณ์ในการรีดน้ำเชื้อนะคะ อุปกรณ์ในการรีดน้ำเชื้อก็จะมี หนึ่ง กระบอกใส่น้ำเชื้อ สอง ถุงมือ สาม กระดาษทิชชู่ สี่ น้ำเกลือ
ค่ะสำหรับขั้นตอนในการรีดนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เมื่อเราไปถึงเล้าพ่อพันธุ์นะคะ เราจะไล่พ่อสุกรไปยังซองรีดค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะทำการตัดขนที่อวัยวะอวัยวะเพศของพ่อสุกรค่ะ ถ้าพ่อสุกรมีขนที่อวัยวะเพศยาวค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะทำการอาบน้ำให้พ่อสุกรค่ะ ถ้าพ่อสุกรมีความสกปรกค่ะ แล้วก็จะทำการรีดฉี่พ่อสุกรค่ะ จากนั้นนะคะจะกระตุ้นให้พ่อสุกรขึ้นดัมมี่ค่ะ แล้วก็ทำการล้างเดือยค่ะ แล้วก็เช็ดเดือยให้สะอาดค่ะ แล้วก็ทำการรีดน้ำเชื้อค่ะ
ค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะก็เป็นขั้นตอนการรีดน้ำเชื้อพ่อสุกรนะคะ เราจะใช้นิ้วก้อยนะคะ ล็อกตรงบริเวณเดือยนะคะ มันจะมีที่ล็อกอยู่นะคะ เราจะกระตุกเห็นสังเกตได้นะคะว่ากระตุกนิ้วก้อยนิดนึงค่ะ เพื่อทำการกระตุ้นพ่อสุกรค่ะ
พอเรารีดน้ำเชื้อเสร็จใช่ไหมคะ เราก็จะทำการนำน้ำเชื้อไปยังห้องแลบ เอ ไอ ค่ะ ค่ะ พอมาถึงห้องแลบ เอ ไอ นะคะ เราก็จะทำการชั่งน้ำหนักของน้ำเชื้อที่เรารีดได้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะทำการวัดอุณหภูมิของน้ำเชื้อและอุณหภูมิของสารละลายที่เราเตรียมไว้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะใช้โปรแกรมในการคำนวณค่ะ ก็คือเราจะใช้ในอัตราส่วน สองต่อหนึ่ง ค่ะ โปรแกรมที่เราใช้ในการคำนวณนะคะ ก็คือโปรแกรม Swine Dynamic Sperm Analysis ค่ะ พอโปรแกรมคำนวณเสร็จนะคะ เราก็จะทำการเติมสารละลายลงในน้ำเชื้อค่ะ ตามที่โปรแกรมคำนวณออกมานะคะ แล้วก็นำไปซีลค่ะ นี่นะคะคือรูปของน้ำเชื้อที่เราซีลได้ค่ะสำหรับกลุ่มของพวกเรานะคะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ฟาร์มแม่พันธุ์ท่าเกวียน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสกลนคร
Bass in your face. Bass in your face.
What the hell is going on down there?